นางนั้นเปรียบนางหงส์โลกตะลึงหลงรักยอพระกลิ่น เธอสวยซึ้งจับจิน เหมือนเดือนลอยอยู่บนดิน แต่หอมรินถึงฟ้า โยพระกลิ่นเจ้าเอ๋ย อย่าเศร้าเลยเคยรู้หรือยังว่า ความรักทรงศักดาพลิกบัลลังก์แห่งราชามาถือกลา ทันที ความรักคงครองโลกเหมือนสโลกบทเพลงของกวี บางครั้งรักเหมือนดนตรี แต่บางทีรักนี้ร้อนแรงอย่างไฟ โยพระกลิ่นรินหอม ดุจจะโน้มโน้มให้คนฝันใฝ่ ความหอมหวนดอกไม้ มิชวนให้ไฟทวิน โยพระกลิ่นหอมเอ่ย โย พระกลิ่นรินหอม ดุจจะโน้มโน้มให้คนฝันใฝ่ ความหอมหวนดอกไม้ มิชวนให้ไฟทวินยอพระกลิ่น หอม ดุจจะโน้มโน้มให้คนฝันใฝ่
ปลื้มจนยิ้มหุบไม่ลงชนะบุษบง
แหมจะไม่ให้ปลื้มได้ยังไงล่ะเพคะ เจ้าชายจากต่างเมืองมาเสนอพระองค์ให้ลูกเกษณีได้เลือกกันเต็มไปหมด พระองค์เองก็เถอะเพคะ ทรงแย้มพระสวนตลอดเวลาเลยเหมือนกัน
มันก็เป็นธรรมดานะ พี่เองพี่ก็อยากจะวางมือสักทีเมื่อไหร่ ที่ลูกได้คู่ครองที่คู่ควร พี่ก็จะมอบราชสมบัติให้สักที
ผมฉันเองก็หวังไว้ว่าลูกของเราคงจะตาแหลมเลือกคนที่เหมาะสมเป็นคู่ครองนะเพคะ
เฮ้ย มาได้ยังไง ไม่รู้ ไม่รู้เหรอ ไม่รู้ ไปเลย ไปเลย 1 2 3
อย่าขึ้นมาอีกนะ ใช่ชโย ชโยชโย อย่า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 นะอย่าอย่าอย่า อย่า อย่า นี่คืออะไร
บัดซบ นางลูกไม่รักดี
เจ้าพี่อาจจะมีการเข้าใจผิดก็ได้นะเพคะ
จะเข้าใจผิด ก็แต่เมื่อทหารมารายงานอยู่เบาๆนี่ไง นางเกษณี มันเลือกขอทานพิการเป็นผัว
เจ้าพี่จะเสด็จไปไหนเพคะ
เข้าไปดูหน้าลูกเขยน้องละสิ เผื่อบางที จะฆ่ามันตายไปเสียพร้อมกันเลยขืนอยู่ต่อไปลั่งจะขายที่หน้าเขา
ชโย
หยุดนะ
ทรงรับสั่งให้เสี่ยงพวงมาลัยใหม่เถิดพระเจ้าค่ะ ข้าพุทธเจ้าจะได้พกไปประกาศ
ประกาศไปเลยว่าพิธีได้จบสิ้นลงไปแล้ว
เจ้าคิดยังไง ถึงได้เอาในพวกอัปลักษณ์อย่างเงี้ย ทุกคนรู้แล้วว่า ท้าววรกัน ได้วันพกไปลูกเขย โธ่ ลูกนะลูก ไม่น่าทำลายเกียรติยศชื่อเสียงของพ่อจนไม่มีอะไรจะเหลือเลย
เกษณีลูกแม่ ลองบอกแม่มันสิลูกว่าลูกไม่ได้ตั้งใจโยนพวงมาลัยไปให้มันใช่ไหม แต่มันใช้เล่ห์กล ลูกของแม่ไม่ได้ใฝ่ต่ำใช่ไหมลูก
อ้าวทำไมตัดงั้นล่ะเสด็จแม่ยาย
เราไม่ได้พูดกับเจ้านะ
เกษณี ไหนลูกลองบอกแม่และทุกคนมาสิลูก
เขาไม่ได้ใช้เล่ห์กลเพคะ แต่ลูกอะตั้งใจจะเสี่ยงพวงมาลัยให้เขา ลูกก็ไม่ได้ใฝ่ต่ำด้วย ตั้งแต่เล็กจนโตค่ะ เสด็จพ่อเสด็จแม่ เคยเห็นลูกทำอะไรแต่ไม่มีเหตุผลเลยนะเพคะ
ทีนี้คงเข้าพระทัยหรือยังนะพระเจ้าเสด็จพ่อตาเสด็จแม่ยาย
ทุเรศ ไฟต่ำทั้งคู่ บังอาจก่อเรื่องนี้ได้ไงไฟสูง ไม่ดูสารโลกตัวเองซะบ้างเลย
ตัดจบหรือยังพระเจ้าค่ะข้าพระเจ้าจะได้ไป
อย่าแตะต้อง ทหารจับมัน
แน่แน่แน่พวกท่านคงเข้าใจเราผิดเราคือคู่สยุมพร ของพระธิดาเกษณี หาเป็นนักโทษไม่
บังอาจ ผู้สยุมพรของลูกเรา จะต้องเป็นเชื้อสายสุขุมารชาติ หาใช้วิภกพิการอย่างเจ้า ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเกาซะบ้างสิ
อย่างไรก็ตาม เราคือที่ถูกเลือกแล้ว พระธิดาต้องไปกับเราตัดแล้วจะคืนคำนะพระเจ้าค่ะ
เมื่อเป็นความประสงค์ของพวกเจ้า ก็จงไปอยู่กันในนรกเถอะ ตาย นำมันทั้งสองไปฆ่าเดี๋ยวนี้
เจ้าพี่อย่านะเพคะ
ปล่อยสิ
ชายชั่วนั้นหนา คือร่างแปลงมา เพื่อจักลองใจ เสด็จกลับทิพอาจ ผ่านฟ้าลีลา คู่เคียงสามวัย ทวยเทพปลายโปรย โรยรื่นมาลัย ต่างน้อมพร้อมใจ ถวายชัยมงคล
ยอพระกลิ่นรินโฮ ดุจจะโน้มโน้มให้คนฝันใฝ่
เกือบไปแล้ว
ผมฉันแล้วก็ใจหายใจคว่ำหมดเลยเพคะ กลัวว่าองค์โกสีจะทรงเอาโทษกับพวกเรา
ที่จริงอะนะ ถ้าทรงโปรดลูกเกษณีของเรา ทำไมไม่เสด็จมาโดยที่ไม่ต้องปลอมแปลงพระองค์นะ ใครจะไปคิดว่า วณิพกอัปลักษณ์จากนั้นนะ จะกลับกลายเป็นองค์โกสีไปได้
นั่นสิเพคะทำไมถึงต้องทรงทำให้เป็นเรื่องยุ่งยากเปล่าๆก็ไม่รู้
พี่ไม่แน่ใจว่าเกษณีจะใช่คู่ครองที่แท้จริงของพี่หรือเปล่า ถึงต้องทำอย่างนั้น แต่แล้วน้องก็สามารถเห็นรูปที่แท้จริงของพี่ได้
ผมฉันไม่เห็นใครเลยนอกจากวณิพกพิการผู้นั้น หม่อมฉันน่ะสงสารเขา เลยเสี่ยงพวงมาลัยให้เพคะ
ถ้าอย่างนั้นก็น่าอิจฉาวานิพกนั่นนะ ทั้งพิการทั้งน่าเกลียด แต่ก็ยังอุตส่าห์มีนางฟ้าเมตตาสงสาร ถึงขนาดยอมเป็นคู่ครอง
จะส่งเอาเขาไปซ่อนไว้ที่ไหนล่ะเพคะ
อยู่ที่ในใจของเกษณีไง แล้วเขาก็จะอยู่ที่นั่นตลอดไป เกษณี เราสองคนน่ะจะมีความสุขอยู่บนวิมานนี้ด้วยกันตลอดไปนะ
ใดๆไหนบ่เว้น อนิจจัง พรหมลิขิตขีดขลัง ยิ่งแล้ว สามโลกต่างระวังระไวทั่ว กันนา เทพมนุษย์รือจักแคล้ว ต่างล้วนเหยื่อกรรม
อีกไม่นานนะลูกของเราจะได้ออกมาชมความงามของสวงสวรรค์แล้วนะเพคะเสด็จพี่ เสด็จพี่อะ ปรารถนาจะได้ลูกหญิงหรือลูกชายเลยเพคะ หม่อมฉันเห็นทีต้องทูลขออนุญาตเสด็จพี่ พาลูกไปเยี่ยมเสด็จพ่อเสด็จแม่ที่นครปัตตาลีได้ไหมเพคะ ทรงเป็นอะไรไปหรือเปล่าเพคะ
เปล่าเปล่า
แต่ทำไมทรงทำเหมือนกับกำลังมีความทุกข์ หรือว่าไม่ไว้ใจหม่อมฉัน
<laughs> ไม่มีอะไรจริงๆ พี่กำลังคิดหาวิธีกำจัดอสูรพันตาอยู่ เลยไม่ทันฟังน้องพูด
ไหนเคยรับสั่งว่าเรื่องนี้องค์พระอิศวรจะทรงกำจัดมันเองไงเพคะ
นั่นแหละถึงอย่างไรพี่ก็คงต้องตามเสด็จอยู่ดี เราจะบอกนางได้อย่างไร
ความจริงไงล่ะ ท่านต้องบอกความจริงกับนางโดยเร็วที่สุด
วิษณุ
มันเป็นกฎเกณฑ์ของสวรรค์ที่ทุกๆคนน่ะไม่อาจฝ่าฝืนได้ เด็กที่มีสิทธิ์อยู่บนสวรรค์จะต้องมีเลือดของเทพเต็มตัว ไม่ใช่เป็นมนุษย์ครึ่งหนึ่งอย่างลูกของท่าน
เรารู้แต่เราใจไม่แข็งพอ
ถ้าอย่างนั้นท่านคงต้องเลือกเอาระหว่างอาญาสวรรค์ที่ท่านและลูกเมียจะต้องประสบ กับการปล่อยให้ลูกเจริญเติบโตไปตามวิถีทางของพวกมนุษย์ ครั้นครบกำหนดทศมาส ดินฟ้า อากาศธาตุสี่ รวนแปรอาเพศเหตุชี้ แต่นี้สิ่งร้ายกลายมา สายฟ้าฟาดผ่านคิดมา ทิพสถานสะเทือนผวา ฝนโปรยละอองมา ประโลมวิญญาณในที
ไม่เลยค่ะ ผมจะยอมไหมคะ ผมจะไม่หวั่นยอมให้ใคร หรือกฎเกณฑ์อะไรมาพรากลูกจากหม่อมฉันหรอกเพคะ
เกษณี มันไม่ใช่ใครหรืออะไรแค่นั้นหรอกนะ แต่มันคือลิขิตของสวรรค์เป็นความยิ่งใหญ่เหนือความยิ่งใหญ่ทั้งปวง ซึ่งแม้แต่องค์พระอิศวรเอง ก็ไม่อาจจะทรงละเมิดได้
ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่เรื่องความรักของแม่ ที่มีลูกหรอกเพคะเสด็จพี่
ข้อนั้นนะพี่ยอมรับ
เสด็จพี่หมายความว่า ลูกจะอยู่กับเราได้ใช่ไหมเพคะ
ได้ ถ้าหากเรา น้องพี่ และลูก จะยอมรับอาญาจากสวรรค์ เกษณี ถ้าหากเราปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ก็หมายความว่า เราจะได้พบกันบ้าง ตามโอกาส แต่ถ้าขัดขืน ตราบจนแผ่นดินกลบหน้าเราจะไม่ได้พบกันอีกเลย
พระกลิ่น อย่าเศร้าเลยเคยรู้หรือยังว่า
อยู่ในป่าเนี่ยเหรอเพคะที่จะส่งให้ลูกของเราอยู่
ไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัยเท่าที่นี่อีกแล้ว ดูโน่นสิ
ขอพระองค์อย่าทรงกังวลเลยพระเจ้าค่ะ พวกข้าพุทธเจ้าจะขอถวายความปลอดภัยพระธิดาให้ดีที่สุดพระเจ้าค่ะ
แล้วจะส่งให้ลูกต้องนอนกลางดินกินกลางทรายอย่างนี้เหรอเพคะ คงไม่ได้หมายความว่า จะให้ลูก
เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า มีผู้เดียวที่จะทำลายปล้องไผ่นี้ได้ และนำลูกของเรา ออกไปสู่โลกภายนอก คือเนื้อคู่ของนางเท่านั้น
นี่หมายความว่าผมฉันต้องจากลูกไปจริงๆเลยไหมคะ
ยอพระกลิ่น เจ้าจงชื่อยอพระกลิ่น ตามกลิ่นกายที่หอมระมุนของเจ้าเถอะนะ ลูกหลัก
ได้โปรดให้ผมฉันอยู่กับลูกนี้ก็ได้ไหมคะ
น้องก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้อะไรอะไรก็ไม่ได้ นี่พระองค์ทรงตั้งพระทัยให้ผมฉันแยกทางกับลูกใช่ไหมคะ
เกษินี
ถ้าผมฉันรู้สักนิด ว่าเหตุการณ์จะต้องลงเอยอย่างนี้ ผมฉันจะไม่มีทาง เลยพระองค์อย่างเด็ดขาด
เกษณี
เมื่อผมฉันขอร้องเพียงแค่นี้ไม่ได้ เราก็อย่าอยู่ด้วยกันเลย
พี่ไม่ใช่คนที่กำหนดว่าจะอยู่ได้หรือไม่ได้นะเกษณี
ยอมกิน ลูกแม่